น่าเบื่อว่ะเกลียดซ้อมละ
สวัสดีชาวฮะไรลักบอลไรลักไรลักไรลักบอลไรลัก
ทำไมไรลักก็ทำไม
เจอตีตึงไงบอล
รู้ไงว่าตึงเคยเจอแล้วเหรอ
เย็ดเลยที่ว่าตึงเดี๋ยวมึงคอยดูเลย
มองตึงสุดในใน
ไอสัตว์
โอ้ย
ใช่
รู้ได้ไงว่าตึงมึงคอยดูเลย มึงคอยดูนรกมีจริงไอ้เหี้ย
ตึงกว่าตึงสุดแล้ว
เออมาเล่น
กูปาก
อันนี้คือต้องต้องต้องไล่บวกหลังเขาใช่ไหมหรือไง
ตึงไม่ตึงเดี๋ยวรู้ตรงนี้แหละตอนนี้แหละ อ่ะปืนอยู่ไหนวะ
แบบนี้ถ้ามึงยิงลมกูต้องเอามีดไปซ้ำมันใช่ปะ
ไอ้ชักเล่นปืนเหรอ
ใช่ผมน่าจะต้องเอามีดไปซ้ำ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ปืนอยู่ไหนวะมึง
ได้ไงวะ
แป๊บนึง
เข้าไปข้างหลังเหรอ
รอเพื่อนรอรอ
ไม่ใช่กระสุน
โอเค
เอาไงพี่
กระสุนครับ
สนุกเล่นสนุกสนุก
ปืนบุกรอหลังบ้านไหมหรือฉันลวงเลย
หมดแล้วเขาหมดแล้วตัวนี้ก็หมดแล้วนะ
ดูแรกก่อนนะบอส
ร้านเล่นไหนซ้ายขวา
ซ้ายซ้ายครับซ้ายบนซ้ายบน
ผมเลยปืนบุก
ปืนคอยเนี่ยวิชั่น
ไม่ใช่ปืนหรือเปล่าผมเห็นเขาไล่ปั๊มอ่ะ
ลวงหนึ่งลวงหนึ่งปืนลวงหนึ่ง
ไว้แม่นนะเนี่ย
ยิงในไฟเยอะๆเพราะว่า
ยิงกดปืนไรลักได้ด้วยเยส
มาปืนใครอ่ะ
ตึงจัด
ผมอยู่เนี่ยผมอยู่เดี๋ยวผม
ไม่ได้มาปืนเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยยิงกดปืนไรลักได้ด้วย
ข้างบนข้างบนตรงตรง
มาหน่อย
เหี้ยโอเคน่ากลัวเนี่ย
เราไว้คนหนึ่งนะ
น่ากลัวเนี่ยเฮ้ย
แค่ยิงกดนะ
น่ากลัวเนี่ย
ลงแล้วลงแล้ว
ไม่เล่นด้วยแล้วนะ
หมูตู้เลย
ไม่เล่นไม่เล่นด้วยแล้วนะ
ผมเป็นผมเป็นมีดอะผมซ้ำ
ชนะปืนไรลักนี่ไม่เล่นด้วยแล้วนะ
ผมซ้ำ
ปืนเขาอยู่บนสะพานเห็นไหมข้างบนอ่ะสะพานสะพานตรงกลางอ่ะที่ไฟอ่ะ
ต้องของตัวเลย
แต่ไรลักมันไม่ได้เก่งที่ปืนเท่าไหร่ครับตอนที่เจอไรลักมันไม่ ปืนปืนบนรถเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ไอ้ปืนยืนพื้นเนี่ยแม่งของจริง ไอ้ปืนยืนพื้นไรลักนี่ของจริงจัดเลยพี่บอกให้แม่งแม่งแข็งมากแม่งแข็งมากปืนยืนพื้นมันอะ น่ากลัวมากไรลักกันนะ
มันมาสี่ตัวเลย
ตรงไหนตรงไหน
พี่ติครับวันนี้ซ้อมกับ LK เหรอครับใช่ครับ
ซ้ายบนซ้ายบน
ปืนบุกปืนบุกปืนบุกช่วยซ้ายบนหน่อย
มาช่วยกันนะ
จบเพื่อน
กดมันได้คือจบเลย
แล้วนะตามมันเอาไง
รถรถอีกรถอีกรถอีกชิวชิวปืนแม่งไม่ไหวเลย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยปืนแม่งไม่ไหวเลย เอาดิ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 เฮ้ย
อีกรถเฮ้ยมามาขึ้นมามี
ของจริงไอ้สัตว์อันนี้ของจริงนะเนี่ยกูไม่เล่นด้วยแล้วนะ เฮ้ย
อยู่มันกู
ยิงปั๊บไปยิงเป็นล่วงยิงเป็นล่วงอ่ะไอ้สัตว์
เราส่งไปทิ้งตาม
ปืนไรลักไม่ไหวอ่ะ
มามามา
โอ้ย
กูจุ่มอยู่กูจุ่มอยู่กูจุ่มอยู่
โอมาเดี๋ยวเดี๋ยวโอมา รอจบก่อน มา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 มุดหลังบ้านมาเลยมา
ตอนนั้นมันขึ้นได้แล้วไอ้เหี้ย
จุ่มอยู่จุ่มอยู่จุ่มอยู่
ไม่เห็นวะไหนวะ คนขับตามตัว
ทำอะไรกันอยู่ตอนนี้
ผมเรียนมาอยู่ผมเรียนมาอยู่เพื่อนรีเต็มเลย
เพื่อนเป็นที่อะไรตายวะ
ใช่ใช่ใช่
โดนรถชนตาย
ไม่เหมือนเหมือนเหมือนเขาคุยกันเขาจะให้รีห้องมั้ง
โอ้โหล่วงรถ
กำลังไปช่วยละ
ผมล่วงที่บ้านเขาเลย
กำลังไปช่วยกำลังไปช่วย
ขอดูมุมปืนหน่อยไอ้ชักเล่นยังไง
เหมือนเขา
เฮ้ยชนะเนี่ย
บนรถอะ พุ่มบนรถได้
ทรงชนะจัดเลยดูดิทรงไรลักแพ้จัด
ปืนหมูมากเว้ยไหวจัด
เย็ด
ปืนไฟไหวด้วย
ตึงว่ะไอ้เหี้ยปืนในไฟก็ไหวว่ะ
ปืนเรายิงแค่ปืนนะปืนเรายิง
ชนะนี่ได้ก็แชมป์แล้วไอ้เหี้ย
ปืนมันปืนมันแล้วตรง
เย็ด
บนอ่ะให้มาทำได้ป่ะ
ไอ้เหี้ยไรลักทำไมมันอ่อนจังวะ ทำไมตอนเจอ LK มันอ่อนจังวะ
ตรงไหน
ไอตรงที่ยิงปืนลงครั้งแรกเลย
ไอ้เหี้ยกลัวแล้วว่ะ
มาไก่มาแล้ว
เริ่มหวั่นแล้วว่ะทุกคน
กูหาอยู่เพื่อนกูหา
เริ่มสั่นอ่ะเริ่มสั่นอ่ะอาการอ่ะมือมือมือกับปากเริ่มสั่นแล้วว่ะ
ชุบเพื่อนอ่ะชุบเพื่อนข้างหลังมีข้างหลังมีปืนล้มอยู่นะ
ไอ้เหี้ย ไอ้ชักเล่นตึงเกิน
ให้ลง
ปืนสองคนไอ้มุไอ้มุมายิงดิมาเอาดิ
เริ่มสั่นเริ่มสั่น
บอกว่าลง
ไอ้มุมาดิมาลมนะไอ้มุไอ้มุมาดิ
ตอนแรกเรามี
มันมีคนไปดีป่ะหลังบ้าน
ปากสั่นนะดิเริ่มปากสั่นแล้วดิ
ตัวมาดี ตัวมาดีป่ะปืนฝั่งมัน เห็นละเห็นได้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 เห็นละ ดีเหรอเฮ้ยใครอ่ะ
เดี๋ยวเอาคนนี้ต่อ
ชนะด้วยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยชนะไร้ลักว่าเอาไร้ลักนอนจมกองตีนได้ไอ้สัส
พี่โดดนะพี่โดด
เฮ้ย
น้องอยากดีใช่ไหม
เฮ้ย
ต่อคนนี้ต่อคนนี้ต่อ
ไอ้เหี้ย กลัวกลัวกลัวเออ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  เออเออกลัว
โอ้ย มันก็มันก็โดนไม่หล
แล้วใครอุ้มศพกูวิ่งไปวะ อ๋อน้องกินกุ้ง
โดนยิงว่ะ
ต้มวะ
หลังบ้านมันดีไหมนะสวย ดีห้องปะ
สรุปรีบแบบไหน
อันนี้เล่นต่อปะที่อะไรเนี่ยเอ้ยเล่นต่อปะหรืออะไรเนี่ยดีเหรอ
นี่คือรีห้องหรือรีอะไรครับเนี่ย
อันนี้เล่นต่อเหรอไม่ดีห้องเหรอ
ไม่มีเรียนครับเล่นเลยเล่นเลย
คนหนึ่งอ่ะ
หวัดระแวงว่ะทุกคน เริ่มหวัดระแวงว่ะ
โอกาสชนะแม่ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอะ
เออถ้ามึงชนะไรลักได้เนี่ยมึงเป็นแชมป์อ่ะเอาง่ายๆมึงชนะไรลักได้มึงคือแชมป์ออสตาร์มึงได้เงินล้านหนึ่งอ่ะ
ไอ้หลอดสามชัวร์
รอลงมาข้างล่างลงมาดีข้างล่าง
มึงชนะมันได้อะแต่กูว่าครั้งนี้จะเป็นชัยชนะครั้งเดียวของมึงละมั้ง
เป็นบุกเบื้องขวา
กูคิดว่านะ
ทีเดียวอ้อมตรงรางรถไฟซ้าย
ไอ้หลอดไอ้หลอดไอ้หลอด
ไม่ไปทีเดียวอ่ะไปทีเดียว
อ่ะอ่ะอะไร
นะจะชนชนแล้วนะพี่ชนแล้วนะชนแล้วนะได้เนินนะผมชนแล้วนะ
ขึ้นรถดิ
มาแล้วนะ มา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 ได้เนินได้เนิน
เออทำไมอ่ะ
ขึ้นรถกูขึ้นรถกู
รถสี่เราชนแล้วนะ
เพื่อนชนแล้วเพื่อนชนแล้วเพื่อนชนแล้ว
เพื่อนชนละ
คือมันอยู่ขวาเห็นปะ
ผมเห็นผมเห็น
อะไรมาแค่หลอดเหรอ
ปืนบนเขา
เห็น
กูไม่เห็นเขาพูดวอกันเลยวะไอ้สัตว์กูพยายามมองด้านขวาล่างไอ้ชักไม่ได้พูดวอเลยแต่คนอื่นรู้ได้ไงวะฮะ
เป็นตัวซ้
เล่นเล่นรถเล่นคันไหนละ
ไม่คุยกันสื่อสารผ่านอะไรอะเชื่อมจิตอะเนี่ย
ำแป๊บนึงได้ป่ะเที่ยวขอซ่อมรถก่อนแป๊บนึงได้ป่ะกูรถพังกูรถพังยิมพีเก่ามึงอ่ะกูไม่รู้กูเออ
เอาคุยในดี
ตอนนี้
โอ้ยเอ้ยกูก็นึกว่าแม่
เอาศพ
คุยวอไอ้สัตว์
คอมรอนะคอม
กูเห็นอยู่สอง
คอมนี่ป่ะคอมรอนะคอม
ใช่ผมผมเห็นอยู่สามศพอ่ะอุ้ยรถผม
สามเลยนะสี่แล้วเพื่อน
เฮ้ยโดนยิงทีเฉยเลย
เฮ้ยปืนมันตกปืนตกสองปืนมันตกสองบ้านเราบ้านเราบ้านเราบอสหน้าบอสเนี่ย
พี่กำลังไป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 
โดนยิง
ผมกูหนักกูซ่อมนะ
ให้เราไปให้มามารอไปเลย
ตรงหลังบ้าน
กูรอกูรอ
โซนไหนโซนไหนโซนไหน
ปืนปืนตกเขาปืนเขา
ตีน
อ่ะกูเห็นมึงกูเห็น
สองตัวเลยเห็นปะเอาหน่อย
คอมลง
อื่นไล่ไอ้ตัวที่มาช่วยมัน
มันเข้าไฟมันเข้าไฟ
โหยยังดูในไฟดิ
ล้มล้มล้ม
พัง
โดนยิง
มึงดูในถ้าอะไรรักมันเอาแล้วอะพังไอ้สัตว์
มันมี
ไอ้เหี้ยดำเกิน
โดนมัน
กูยิงให้อยู่ในป่า
ดำเมียบแล้ว
ตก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 อีก
ไม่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 มีให้ตัวชุบหน่อยดิปืนหมวกใครก็ได้สักคนนึง
ยิงไม่ถึงว่ะเฮียเอ็มยิง
ไอ้บ้านมันไอ้บ้านมัน
อะไรอย่างงี้เนี่ย
บ้านมันเหรอ
เออ
จริงของจริง
เพื่อนเราชุบอยู่ข้างล่าง
ยิงหน่อย
โอ้ในไฟเขาเยอะมากเลยว่ะ
โอ้โห
ตรงกลางอ่ะ
ผมโดน
กูเริ่มโดนไล่เก็บอ่ะนะปืนมันคนมันเหลือละ
ไฟเราโดนไอ้กากเยอะนะ
มีคนมุดปะ
มีมีมามาจุ่ม
ตุ่มดิ
ก็ต้องต้องมาช่วยยิงอ่ะ
ยิงกูหน่อยยิงกูหน่อย
กำลังไปเติมมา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 เติมเอาละ
กูช่วยไปสามคนแล้ว
กูอยู่ตรงไหนอ่ะ
บ้านมันเลยบอสตื่นอีกหนึ่งกูชุบตื่นสี่ละ
ไปเข้าไปนะเข้าไปนะ
ไม่จะบอกว่ารีไฟรีได้อะ
เข้าไปนะเข้าไปนะ
รีได้นี่คือของจริงเลยนะเนี่ย LK เนี่ยก็ต้องระวังเลยเนี่ย
มันเป็นเฮียยิงไม่เป็นอะไรอะยิงสองเม็ดไม่ล้มพ่อมึงเป็นอะไรมันติดเฮียอะไรวะเฮียตายไหม
บอสบอสบอสขยับด้วยนะมันมีคนยิงยิงเราอยู่บอส
เอามันดิหน้าเฮีย
ยิงว่ะยิงเปลี่ยนไม่ได้นี่หว่า
ไปเอาศพไปเอาศพไปเอาศพย้ายย้าย
ย้ายมือยิงอะไร
หน้าเฮีย
โอ้โหตกแล้ว
เฮ้ยเรายิงนะว่า ที ดี บี โอ้โดนกดเลย เราเปลี่ยนได้แค่มีดใช่ป่ะปืน
อืม
ชุบอีกปะโดนวานรอบนี้โดน
ได้รอบเดียวไอ้สัตว์ เอาแล้วดิไรลักเขาตีมาแล้วดิ รอบแรกเขาเหมือนว่ายังยังแบบ
ค่อยกลางเราโดนนะแม่
มึงต้องเล่นช้า
ยังไม่ลงตัวมั้ง
ปืนอะ
ใช่ไม่ใช่ไม่ได้โอเคพี่
หรือว่าหรือว่า
เล่นคู่กับโอมา
หรือว่า หรือว่าให้ดีไม่ไม่โอมา
เข้าได้ยังวะ
เลยให้ความเล่นคนเดียว ให้โอมาตอนเปิดแรกอ่ะมึงเปิดมาใช่ป่ะ
ไล่ชนอย่างเดียว
พวกเราปั๊มปั๊มเหมือนเดิม
ไม่มีปืนไล่ชนไม่ต้องลงถ้าปืนสั่งลงให้ลง
มี จี ดี บี คันนึงไปทางขวาแบบขวามาก
ไปไล่เลยไปไล่
นี่ผมเจอละ
ว่าทำไมมันไม่คมเลย
ไอ้มาไม่ต้องเล่นเด็ดลืมไอ้มาไม่ต้องเล่นไอ้มาดู
ไม่เล่นไม่เล่นอยู่แล้วกูไปจุด
เมืองสู้ไหมตีถ้าเมืองแพ้เมืองเจอตะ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 
โอ้ไอสัตว์ ยิงกูซะลวง
มาซ้ายหมดนะ มาซ้ายหมด
เอากูตายเลยกะ เยี่ยกูตายเลยกะ
ปืนเขา จี ดี บี น่ะเห็นปะ
ระวังนะเขาต้อง อี พี ห้อยมีห้อย อี พี อย่างบ้านเขานะ
ปืนปืนหน้าแดงนะ จี ดี บี
รถจะพังรถจะพัง จี ดี บี รถจะพังพังแล้วลงลงลง
คอมคอมหลังบ้านมันคอมหลังบ้านมาคอม
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
ขอบคุณครับ พี เอ็น ชินนะครับลิซ่าก็มาสี่เดือนแล้วครับผมครับเจริญสุขเจริญสุขครับอายุมั่นขวัญยืนนะครับร่ำรวยทองนะฮะขอบคุณมากครับ
จับต่อจับต่อ
รักตีน้อยรักตีนานอยู่กันไปนานนะครับพี่เอ็ม
พังจะพังจะพังจะพังซุนซุนซุน
จี ดี บี
เข้าเข้าแล้วพังแล้วพังแล้ว
แม่
ไอ้แต่ชัดเนี่ยยอมรับเลยว่าแม่นแม่นยิงปืนแม่น ยิงปืนแบบฝั่งตรงข้ามมาแม่นแม่นกว่าพี่ พี่ไม่เก่งเลยยิงปืนตรงข้าม
ไม่คำมันยิงได้ปะ
ปืน หลังบ้านมัน
อะไร
สามตัว
จะพังแล้วไอ้วิชั่นคันนั้นอ่ะเอาหน่อย
ผม
อีกศพแล้วเพื่อนห้าศพ
ผมจะ
เฮ้ยอะไรอ่ะใครอ่ะโอ้หวยเพื่อนตามกูทำไมวะ
ศพศพ
ลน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 
จุ่มไหมใครจุ่มไหม
ยูโน่ยูโน่กูส่ง
ลนอีก
กดไปพี่กดไปกดไปพี่
ลนอีก
ศพเพื่อนเรามีศพเดียวนะตอนนี้เพื่อนเราชุบอยู่
มันจะศพเดียวเยอะเยอะเยอะสามสี่ห้าศพเลย
ลนอีก
หน้าแดงหน้าแดง
เจอละ
โอมาโอมาอยู่ไหนโอมาลงดิ
ผมผมจุ่มเลยนะผมกำลังเข้า
ตาย
ปืนอยู่ หลังบ้านมันเร็ว
ผมโดนยิง
กูไม่ได้เครียดเลยสัตว์ไม่มีอะไรเครียดเลยแข่งเนี่ย
ลีลีอยู่เพื่อนลีอยู่เพื่อนลีอยู่
มีเพื่อน
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
กำลังรีกำลังรีกำลังรี
ลนอีก
ตาย
ขยายศพ
สวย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 
กูโดนยิงจากไหนไม่รู้
ชนะปะเนี่ยวินนี้ชนะปะเนี่ย วินนี้ชนะว่ะ วินนี้กดยับเลยเว้ยวินนี้ปืนกดยับเลยว่ะ ขาวคืนจัด ขาวคืนจัด
ทำได้ป้าคอม
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเว้ย ได้เกือบเกือบด้องกู
หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้านสอง
ไฟนี้กลืนนะเนี่ย
สวย
ทำมันเล่นข่าวเยอะเนี่ย ข่าวเยอะจัด
ไอ้ลานลง
ลนอีก
โอ้แล้วกดปืนยืนพื้นเขาได้ด้วยอีก ยิงขาอีก ใช้ได้
เฮ้ยมาปืนหน่อยมาปืนหน่อยตรงนี้ฟังเสียงกูมาปืนหน่อยมามาปืนเขาหน่อยมาปืนเขาหน่อยนี่นี่เห็นปืนเขาป่ะเฮ้ยฟังเสียงกูหน่อยเอาปืนกูหน่อยเอาปืนหน่อยเอาปืนหน่อย
หลังบ้านมันสามตัวพี่
พี่ต้องยิงเยอะกว่านี้มันมันมันมาช่วยกันเต็มเลยไล่คนช่วยอยู่
ถึงบ้านมันล่วงหมดเลย
เพื่อนเพื่อนเกิดเรื่อยๆหลังบ้าน
บ้านมันเต็มหมดเลยเพื่อนเต็มหมดเต็มหมด
เอาปืนหน่อยปืนหน่อยปืนหน่อยเมมเมมปืนหน่อยอย่าปืนเล่น
ขวาก็มีขวาก็มีขวาก็มีละ
เฮ้ยเฮียโหดอ่ะเนี่ย ชนะไรลักอะไอ้สัตว์
จี ดี บี ล่วงอีก จี ดี บี ล่วงอีกล่วงสี่ปืนมันล่วงสี่มาหน่อยแต่ว่าปืน
แก๊งที่ว่าลีตึงๆอ่ะยังโดนอ่ะ ลีตึงสุดในการแข่งอ่ะโดน LK อ่ะ
ไปเรียกไม้มาหน่อย
เชียวหวั่นแล้ววะ
มาหลังบ้านเขาหน่อยขอไม้
หวั่นแล้ววะ
พูดให้หน่อยพูดให้หน่อย
ผมโดนกด
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ขึ้นมาไม้
ยิงให้ยิงให้
ขึ้นมาขึ้นมา
หวั่นว่ะ
ให้ไม้ไปให้ไม้เล่นไปให้ไม้เล่นไป
โอ้เริ่มหวั่นว่ะ
โอ้โดนขอบวงว่ะ
เอาปืนหน่อยปืนหน่อยปืนหน่อย
นี่คนนี้คนหลังคนหลังพี่ผมยิงผมผมผมพี่คนหลังเองยิงคนหน้าไป
ตามไปมึงอุ้มศพไปดิอุ้มศพไปดิอุ้มศพไปดิมึงซ้ำตัวนั้นตายแล้ว
เอาปืนหน่อยเห็นปืนเห็นปืน
ถาม ถามหน่อยครับ A A T K A T K เนี่ย คือ LK ล้วนใช่ปะไม่ได้รวมแก๊งที่แบบต่างๆมาใช่ปะ
ฟังเสียงกู
ฮัลโหลเกงดำมึงซ้ำตัวนั้นตายมึงอุ้มศพไปก่อน
อะไรวะ
เออเออ
มึงโฟกัสศพ
เอเมเจอร์เมเจอร์
ไม่ต้องมาไม่ต้องมาแย่งเพื่อนซ้ำ
เมเจอร์มาคนนี้เมเจอร์เมเจอร์คนนี้
ยากน้อง
คนนี้คนนี้คนนี้ไปเลยไปเลยเดี๋ยวพี่ให้เองเดี๋ยวพี่ให้เอง
ให้ไปเลยไปเลยเล่นไปเลย
อีกคนนึงคนอีกคนนึงวิ่งไปวิ่งไป
ยินว่ากดกูนึกว่ากดตัวนั้นมันหน่อยได้ปะ
ไอ้ปืนปืนปืน
กล้าปิดได้ปะกล้าไม่เป็นไรเรียกไม้มาไว้กล้าไว้กล้าเรียกไม้มาไว้กล้าเรียกไม้มา
กักศพไอ้คอมคอมกัน
ไอ้ปืนปืนตรงไอ้คอมอ่ะ
มาปืนหน่อยมาปืนหน่อยฟังเสียงกูมาปืนหน่อยได้ยินปะ
ตรงไหนวะ
มาปืนหน่อยตรงกูตรงกูเนี่ย
ชนะอีกแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
เอาปืนหน่อยเอาปืนหน่อย
เฮ้ย
เอาปืนหน่อย
ผมลงนะพี่ผมลงนะอยาก
เออกูยืนพื้นแล้วยืนพื้นแล้ว
กูเองเอาหยองลงเลยหยองไล่ไล่ตัวปืนเฮ้ยมีไม้เหรอหยอง
จับปืน
ไม่ไม่
ขวาลืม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 เออลืมลืมลืมเหี้ย
มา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 
โคตรคม
มาเล่นไหนแล้วปะ
ตามไปเลยตามไปเลยหยองไปเล่นในไฟเลยหยอง
เล่นหน่อยมีมีมีมาช่วยลุงเบิร์ด
เอาไปเลยอุ้มศพไปอุ้มศพไปเลยให้เพื่อนซ้ำตัวนี้ฮะปืนเขามาปืนเขามาคอมอ่ะทำให้ทำให้คอมไปเล่นเลย
ได้ได้
ไม่ยิงนะไม่ยิงนะ
โอ้ยกูโดนยิง
โอเค อ๋อลุมเบิร์ดเหรอโทษโทษ
เออ
ตานั้นเราแพ้ได้ไงตาบนเขาไอ้เหี้ยปืนมันสาด
เหี้ย
แพ้ไง
วันว่ะ
โคตรเยอะ
ไม่กูต่อไอ้
เรารีเราเราไปยิงให้รีไม่ได้
สั่นว่ะ
ได้ไม่กูรีไปสี่
ยี่
ห้าตัวเลยไอ้แมปปั๊มอ่ะ เปลี่ยนแรกกัน
มีตีไหนปืนคมเท่าตีเหล่าเปล่าวะ
เอ้ยเอาดิ
ที่วัดมาไม่เคย
เออ
ไม่พี่อย่าไปออนฟูดเยอะไม่หัวอยู่บนรถมันเปียกกว่าเยอะเลย
แยกซ้ายแยกขวานะเพื่อน
มันกลืนได้จังหวะเลยลงลงเข้าไปลึกๆยิงไม่ทั่วถึง
กูกวางมีพีกว้างไว้หลังบ้านอ่ะมึงต้อง
กลัว
ไม่เฟสแรกอ่ะ
มาขึ้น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 มาเอาละหน้าชนละหน้าชนละ
กลัว
ซ้ายขวา
ไม่กล้าเล่นแล้ว โอ้ยพอพอพอเลิก